นิยายเสียงเรื่องมาเฟียกับลูกน้องจอมก๊ก ตอนที่ 10 การเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย หลังจากที่รวิทย์ตัดสินใจเชื่อใจคิมหัน ความตึงเครียดระหว่างทั้งสามคนก็พุ่งถึงขีดสุด ทาคุมะยิ้มเยาะและลุกขึ้นจากที่นั่ง เขามองดูรวิทย์และคิมหันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเหนือกว่า นายคิดจริงๆหรือว่าคนอย่างนายจะล้มฉันได้ ทาคุมะพูดด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน นายอ่อนแอเกินไป รวิทย์ เหมือนกับพ่อแม่นายที่ไม่มีวันทำอะไรสำเร็จ คำพูดนั้นทำให้รวิทย์รู้สึกถึงความเจ็บปวดในใจ ความทรงจำของพ่อแม่ที่ถูกหักหลังและฆ่าตายทำให้เขามุ่งมั่นมากยิ่งขึ้น พ่อแม่ของฉันไม่ได้อ่อนแอพวกเขาถูกคนเลวทรยศ เหมือนที่นายทรยศพวกเขา รวิทย์พูดด้วยความเยือกเย็นแต่ในดวงตาเต็มไปด้วยความแค้น วันนี้ฉันจะจบเรื่องทุกอย่าง ทาคุมะหัวเราะเสียงดัง งั้นก็ลองดูสิ ฉันจะรอ ทันใดนั้น การต่อสู้ก็เริ่มขึ้น รวิทย์และทาคุมะประจันหน้ากันอย่างดุเดือด คิมหันพยายามช่วยเหลือรวิทย์ แต่ด้วยความซุ่มซ่ามของเขาเขาก็พลาดหลายครั้ง แต่ถึงแม้จะพลาด คิมก็ยังคงไม่ยอมแพ้ ในที่สุด รวิทย์ก็สามารถดึงเอาความมุ่งมั่นและทักษะที่ฝึกฝนมา จัดการกับทาคุมะได้ ทาคุมะที่เคยมั่นใจในตัวเองก็เริ่มเสียเปรียบ การต่อสู้ที่ยาวนานจบลงเมื่อรวิทย์ใช้จังหวะที่เหมาะสมเข้าจับกุมทาคุมะไว้ได้ นายจะต้องชดใช้สิ่งที่ทำกับครอบครัวของฉัน รวิทย์พูดอย่างเด็ดขาด ทาคุมะพยายามดิ้นรน แต่สุดท้ายเขาก็ไม่สามารถหลบหนีได้ นายชนะแล้วแต่จำไว้นะรวิทย์ โลกนี้ไม่ได้มีความยุติธรรมเสมอไป รวิทย์มองทาคุมะด้วยสายตาที่เย็นชา ฉันรู้ แต่นี่คือความยุติธรรมที่ฉันต้องการ เมื่อการต่อสู้จบลง รวิทย์และคิมหันยืนมองทาคุมะที่ถูกจับกุมไป คิมหันหันมายิ้มให้รวิทย์ เราทำสำเร็จแล้วพี่ รวิทย์พยักหน้า ก่อนจะหันมามองคิมด้วยความรู้สึกที่อ่อนโยน นายทำได้ดี แม้ว่านายจะซุ่มซ่ามไปหน่อยก็เถอะ คิมหัวเราะเบาๆ ผมแค่ทำเต็มที่เพื่อพี่ รวิทย์มองคิมที่ยิ้มอย่างสดใส และรู้สึกถึงความผูกพันที่มากขึ้นระหว่างพวกเขา แม้ว่าจะมีอุปสรรคมากมาย แต่สุดท้ายพวกเขาก็สามารถเอาชนะทุกอย่างได้ด้วยกัน เราไปเริ่มชีวิตใหม่กันเถอะ รวิทย์พูดเบาๆ ก่อนจะเดินเคียงข้างคิมออกไปจากสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำที่เจ็บปวด